สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC แฟนเพจของผู้จัดการจูเลนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟน
แล้วก็ทีมขายของจูเลนะคะ เซลล์น้องแอนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันว่า รู้จักกับเราได้ยังไง แล้วก็เดินทางมาจากไหนทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับเรานะคะ พี่ไกรวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บอก FC ของจูเลนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับจูเลคะ
สวัสดี
ครับก็ตอนแรกก็ติดตามทางเพจของจูเลครับเป็น FC จูเลมานานนะครับ
ว้าวค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะดูรีวิวมา
บริการดีมากครับดูรีวิวแล้วครับบริการดีมากนะครับ
แล้วพอมาเจอตัวจริงเสียงจริงนี่บริการดีจริงไหมคะสมคำร่ำลือไหมคะ
ดี สมความร่ำลือครับ
<laughs> ดันเกสจริงไหมคะพี่ไกรวุฒิบอก FC จูเลหน่อย
จบทุกคันดันทุกเคสจริงๆครับ
ว้าวตบมือหน่อยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะงานต่อ
พี่ไกรวุฒิอันนี้พี่ไกรวุฒิมาจากที่ไหนคะ
จากกรุงเทพครับ
กรุงเทพนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือจังหวัดไหนนะคะ สามารถซื้อกับ ทางทีมงานขายของผู้จัดการจูเลและก็ทางแอนได้นะคะ ที่อยุธยาค่ะ
ฝากน้องแอนฝากเบอร์โทรให้ FC หน่อยค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจที่จะออกรถนะคะ ติดต่อเบอร์แอน 0642869777 นะคะ หรือทักเข้ามาทางเพจทีมงานขายของผู้จัดการจูเลนะคะ
ค่ะพี่ไก่วุฒิคะทีมขายของจูเลเซลล์น่ารักไหมคะ
น่ารักครับบริการ
บริการดีเนาะ
ดีครับ
เป็นกันเองไหมคะ
กันเองมากครับประทับใจครับ
โอเคค่ะ ยังไงนะคะจูเลก็ฝาก FC ที่คิดจะซื้อรถนะคะ ลองเข้ามาดูรีวิวก่อนว่าทีมขายของจูเลนะคะ บริการดีจริงลูกค้า confirm ไหมคะ
confirm ครับ
confirm ไหมคะพี่ confirm ค่ะ โอเค ยังไงจูเลก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เราดูแลนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ